บรรทัดทอง ทำเลที่ในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ ผู้ประกอบการร้านอาหารหลายคนมองว่าเป็นทำเลทอง วันนี้ยังเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นหลุมพรางของทำเลตามกระแส ติดตามได้ที่ NIA InnoTrend อี พี นี้ค่ะวิกฤตบรรทัดทอง ในฐานะผู้บริโภค เราคงเคยเห็นคอนเทนต์รีวิวร้านอาหารมากมายในย่านบรรทัดทอง ซึ่งแรกๆต้องยอมรับว่ากระแสมาเชิงบวกจริงๆ แต่ว่าในปีนี้ค่ะ ด้วยหลายปัจจัย ทำให้ร้านอาหารหลายร้านในบรรทัดทอง ต้องปิดตัวลง อี พี นี้เราจะมาเจาะลึก วิเคราะห์ย่านบรรทัดทอง พร้อมส่องเทรนด์นวัตกรรมธุรกิจร้านอาหารปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะพื้นที่โดยรอบของถนนบรรทัดทอง เป็นทรัพย์สินของสำนักงานจัดการทรัพย์สิน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความยาวกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ตั้งแต่แยกพระรามสี่ ถึงแยกเจริญผล ถือเป็นแหล่งรวมร้านสตรีทฟู้ดชื่อดังที่ดึงดูดผู้ประกอบการรายใหม่เข้าไปเปิดกิจการ เป็นทำเลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะจากแรงหนุนของกลุ่มคนรุ่นใหม่ และลูกค้าชาวต่างชาติจำนวนมากที่เข้าไปท่องเที่ยว ซึ่งแน่นอนว่าเป็นทำเลใจกลางเมืองที่ทุกคนสามารถเดินทางเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เริ่มมีร้านค้าขนาดเล็กประกาศขอเซ้งพื้นที่ และผู้ประกอบการบางส่วนที่เปิดมานานหลายสิบปี ต้องประกาศปิดร้านไป ลองมาวิเคราะห์สาเหตุกันดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หนึ่ง เรื่องของต้นทุน เช่น ค่าเซ้งร้านขั้นต่ำ สาม ปี จำนวนหลักล้านบาท ค่าเช่าไม่น้อยกว่าเดือนละ ห้าหมื่น บาท ยังไม่รวมต้นทุนของสินค้า เช่น ค่าวัตถุดิบ ค่าตกแต่ง ค่าพนักงาน ค่าการตลาด ค่าน้ำ และค่าไฟฟ้าที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเมื่อร้านที่มีต้นทุนที่สูง ทำให้ต้องจำหน่ายราคาอาหารที่สูงกว่าตลาด และอาจทำให้ระยะเวลาคืนทุนจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ สอง ระยะเวลาการขายจำกัด ด้วยเวลาสามัญของย่านนี้ มักเป็นเวลาช่วงเย็นจนถึงกลางคืน ที่ผู้บริโภคมาจับจ่ายใช้สอย ทำให้ผู้ประกอบการสามารถขายอาหารได้เพียงช่วงเย็นจนถึงดึกเท่านั้น ประมาณ หก ชั่วโมงต่อวัน ไม่ได้ขายอาหารได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารจำเป็นต้องขายอาหารต่อหน่วยในราคาที่แพงมาก อีกทั้งลูกค้าส่วนมากยังเป็นลูกค้าขาจร ไม่ใช่คนแถวนั้นที่เป็นขาประจำอีกด้วยค่ะ สาม การแข่งขันที่รุนแรง พึ่งพากระแส มาเร็วไปเร็ว เมื่อทุกคนมองว่าที่นี่เป็นทำเลทอง การแข่งขันที่สูงขึ้น การตลาดก็เดือดขึ้นเป็นเงาตามตัว บางเจ้าต้องพึ่งพาการสร้างกระแสในโซเชียล จนลืมนึกถึงความยั่งยืนของแบรนด์ ไม่มีกลยุทธ์ ไม่มีแผนการรองรับลูกค้าในระยะยาว สี่ พฤติกรรมผู้บริโภคที่เบื่อง่ายหน่ายเร็ว ร้านไหนปรับตัวช้า จำเจ ก็อาจเจอจุดจบได้ง่ายๆค่ะ ห้า อุปสงค์เทียมอุปทานหมู่ หลายบทเรียนที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการร้านอาหารในย่านนี้พบว่า เมื่อสินค้าไหนเป็นกระแส มักถูกลอกเลียนแบบเพื่อส่วนแบ่งตลาด และหากเมื่อใดสินค้านั้นหมดกระแส แทบทุกร้านที่ขายของคล้ายกัน ก็จะต้องต่างปิดตัวลงไม่ต่างกัน ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของ pricing war หรือการแข่งขันด้านราคา ทำให้คุณภาพของของก็ต้องลดลงด้วยเช่นกันค่ะ ด้วยปัจจัยหลักที่เราลองวิเคราะห์นี้จะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ประกอบการหลายร้าน ยังขาดซึ่งองค์ความรู้ในการทำร้านอาหารอย่างยั่งยืน ยังดำเนินกิจการตามกระแส และขาดการบริหารต้นทุนที่ดี รวมไปถึงการวางระบบที่จำเป็นต่อการบริหารจัดการในระยะยาว วันนี้เราจึงหยิบยกสรุปเนื้อหาจากงาน Open House สัมมนาอัปเดตเทรนด์ร้านอาหาร สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นโดยคุณต่อเพนกวิน ผู้เชี่ยวชาญด้านบริการการตลาดในธุรกิจอาหาร มาฝากกันว่าในธุรกิจร้านอาหาร มีเทรนด์และนวัตกรรมแบบไหน ที่ผู้ประกอบการควรรู้และปรับตัวบ้างค่ะ หนึ่ง ร้านอาหารจะขนาดร้านเล็กลง แต่สไตล์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น Economy of Style จะเป็นสิ่งที่ทำให้ เอส เอ็ม อี ไปต่อได้ในอนาคต Small but Style ร้านไม่ใหญ่แต่สไตล์เราชัด คือสิ่งที่จะทำให้ร้านเล็กอยู่รอดนั่นเองค่ะ สอง เมนูธรรมดาธรรมดา แต่ต้องมีความลึกมากขึ้น สตรีทฟู้ดบ้านๆ แต่รสชาติและกระบวนการทำต้องไม่บ้าน เปิดใจเรียนรู้ความ specialty มากขึ้น อย่างเรื่องของที่มา วัตถุดิบ อาร์ แอนด์ ดี หรือกลับไปหา Pain Point กลับไปหาว่าเราจะสามารถยกระดับวัตถุดิบอะไรของเราได้บ้าง สาม บริการน้อยลง แต่ประสบการณ์ต้องดีขึ้น หนึ่งในสิ่งที่เราสามารถลดการทำงานซ้ำซ้อน หรืองานที่ไม่จำเป็นให้ลดลงได้ คือการใช้เทคโนโลยี ซึ่งร้านอาหารขนาดเล็กหลายๆร้าน เริ่มเปิดใจให้กับเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเสริม ให้ประสบการณ์การใช้บริการของลูกค้าดียิ่งขึ้น สี่ เพิ่มมูลค่า จากสินค้าเดิมที่มี การขายของแบบปกติจะทำให้ร้านอาหารอยู่ไม่ได้ และไม่มีทางโต ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการเพิ่มมูลค่าให้กับเมนูเดิมๆค่ะ ห้า เปลี่ยนการซื้อสื่อ เป็นการสร้างสื่อด้วยตัวเอง เมื่อก่อน Marketing Fee ร้านอาหารจะอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันที่โลกเรามีช่องทางเพิ่มขึ้นมากมาย ค่า Marketing Fee ไม่มีต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว วิธีเดียวที่จะอยู่รอดคือต้องสร้างสื่อของตัวเองค่ะ หก เปลี่ยนจากการขายใกล้เป็นการขายไกล ร้านเราเท่าเดิม แต่ Trade Area ต้องมากขึ้น ย้อนมาดูตัวเองว่าด้วยจุดยืนของแบรนด์ ด้วยตัวเมนูที่เรามี คุณสามารถต่อยอดเป็น Retail Product อะไรออกมาได้บ้าง แล้วสามารถส่งไปหาคนทั่วประเทศได้ เหล่านี้เรียกว่าโมเดลการขายไกล ที่ทำให้เรามีช่องทางการขายมากขึ้น โดยที่ Fixed Cost เท่าเดิมค่ะ เจ็ด นำความเป็นท้องถิ่นมาสร้างอัตลักษณ์ให้ร้าน แบรนด์ใหญ่ๆในกรุงเทพไปตีต่างจังหวัดมากขึ้น แม้ต้นทุนเขาจะดีกว่า แบรนด์ใหญ่กว่า แต่สิ่งเดียวที่เขาสู้ไม่ได้คือ Localize from local heritage to a unique brand identity ร้านประจำจังหวัดทุกวันนี้ไม่ใช่ร้านที่อยู่มานาน แต่เป็นร้านที่เอาอัตลักษณ์ของจังหวัดนั้นมาบวกกับตัวตนของร้านตัวเองค่ะ แปด เปลี่ยนผู้ชมให้เป็นผู้ช่วยขาย เทรนด์นายหน้ากำลังมาแรง ใครๆก็อยากมีรายได้เสริม มีอาชีพที่สองกันทั้งนั้น ดังนั้นกลยุทธ์การเปลี่ยนผู้ชมให้เป็นผู้ช่วยขาย จะยิ่งช่วยเสริมรายได้ให้กับร้านอาหารค่ะ เก้า เปลี่ยนคู่แข่งเป็นเครือข่าย ดังความกล่าวที่ว่า ทำธุรกิจไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร การเปลี่ยนคู่แข่งมาเป็นเครือข่าย จะยิ่งช่วยสร้าง connection และเป็นทางรอดของธุรกิจ ซึ่งเทรนด์ที่ว่ามาทั้งหมดไม่ได้การันตีว่าคือสูตรสำเร็จ แต่นับเป็นนวัตกรรมทางความคิดที่ออกมาจากผู้ที่มีประสบการณ์ และคร่ำหวอดในวงการอาหาร อย่างน้อยเผื่อผู้ประกอบการที่กำลังชมอยู่ จะได้ไอเดียไปพัฒนาต่อยอดร้านอาหารของตัวเองได้นะคะ NIA ในฐานะองค์กรหลักในการเสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ มุ่งส่งเสริมและเร่งสร้างธุรกิจนวัตกรรมอาหาร ผ่านกลไกการสนับสนุนที่หลากหลาย ภายใต้โครงการต่างๆ เช่น โครงการ Thai Kitchen Craft Food Tech Accelerator Program นวัตกรรมอาหารไทย เส้นทางสู่เวทีโลก เพื่อผลักดันผู้ประกอบการนวัตกรรมอาหารไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดในตลาดโลก Space F โครงการบ่มเพาะและเร่งการเติบโตทางธุรกิจเทคโนโลยีอาหารระดับโลกแห่งแรกของประเทศไทย หรือแม้แต่การให้ทุนสนับสนุนแก่วิสาหกิจชุมชนย่านบางลำพู ในการดำเนินโครงการบางลำพู Food Good Taste นวัตกรรมท่องเที่ยวชุมชนผ่านอาหารย่านเมืองเก่า และอีกหลากหลายการสนับสนุนเพื่อติดอาวุธและยกระดับให้กับผู้ประกอบการไทย สามารถแข่งขันได้ในระดับสากลค่ะ ติดตามรายการ InnoTrend Next Steps ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่องทาง YouTube NIAChannel และทุกช่องทางของ NIA ค่ะ